สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งกับรายการ AGO Gamer นะฮะ วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการลง Texture Pack กันนะครับ ขั้นตอนแรกนะฮะ คลิก เออ ก่อนอื่นเราไปโหลด Texture Pack มา ใครโทรมาเนี่ย ไม่รับไม่รับ เออ ช่างเถอะ เออ สมมติเราโหลดเสร็จแล้วนะครับ เนี่ยเราได้ตัว Texture Pack มาแล้วครับ เปิดพิมพ์ใน รันนะฮะ แบบ App Data นะครับ ผมเข้าแล้ว ต่อมาก็คลิกที่ Texture Pack นะ คำนี้นะ คำสุดท้ายเลยนะ นี่นะครับ คลิกเข้าไปนะ ก็เอาที่เราโหลดมาลากเข้าไปนะ ปุ่ม ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะครับ คลิกเข้าไปดู คลิกเข้าไปดูนะครับ เนี่ย มันจะมาอยู่ในนี้ครับ นี่นะครับ นี่ฮะ ตัวที่เราลงไว้ งั้นก็ไม่มีอะไรจะสอนแล้วนะครับ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะฮะ สวัสดีครับ เออ อีกอย่างหนึ่งอย่าลืมกดไลค์นะครับ